สตาร์ทเขาบ่ได้อยู่เฮ้ย โอ้ยบักกันดิ เอาละครับรถเริ่มกระหึ่มแล้วครับ พี่น้องที่อยู่ตรงต้นโพต้นพอกนี่นะครับกรุณาอย่าเกินกองฟางไปนะครับ เพราะว่ารถมันแรงนะครับเพราะว่ารุ่นนี้สุดยอดฝีมือแปดคนครับ มีแต่หัวกะทินะครับ แบงก์ก็ห้ามไปอยู่ใกล้นะครับ ห้ามอยู่ใกล้แบงค์นะครับ เอาละครับหกรอบสนามครับ สุดยอดฝีมือนะครับซุปเปอร์คัพมือใหม่บวกทั่วไปนะครับ เสียงกระหึ่มขึ้นแล้วครับสองจังหวะสี่จังหวะ พี่น้องนะครับให้ระวังดีๆนะครับอย่าไปอยู่ใกล้แบงค์นะครับ เอาละครับ สตาร์ทเครื่องแล้วครับ กรรมการเช็คหน้าเกตพี่เลี้ยงถอยหลังเลยครับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงถอยหลังหน่อยครับ ไปแล้วครับโอ้โห ออกมาแล้ว หมายเลขที่ออก หมายเลขหนึ่งสไตล์น้อยกุดชุมครับตามมาด้วย ไตรลักษณ์จากศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ปั้มลันลา ปั้มหำเที่ยว หกรอบสนามนะครับ ที่จะได้ยืนแป้นมีอยู่ห้าคนนะครับ ห้าคนห้ารางวัล ตอนนี้ออกมาลายข้างเดินใหญ่แล้วครับ หมายเลขหนึ่งยังคงนำมาอยู่ครับ สไตล์น้อยกุดชุมแล้วก็หมายเลขแปดน้อย ปั้มลันลาครับหมายเลขสี่สิบหกหมายเลขสี่หมายเลขแปด หมายเลขห้าสิบสองหมายเลขสอง แปดสิบสี่ ตามมาด้วยหนึ่งศูนย์เก้าครับ หนึ่งสองเริ่มห่างแล้วครับ อันดับหนึ่งห่างแล้วครับ มาดูที่สามสี่นะครับ กระจุกอยู่ที่สามสี่ครับ มาแล้วครับหมายเลขหนึ่งยังคงนำอยู่ครับ ตามด้วยหมายเลขแปดร้อยแล้วก็หมายเลขแปดนะครับ สองกับสามใกล้เข้ามาแล้วไตน้อยกับหมายเลขแปดว่าไง ระหว่าง ปั้มลันลาแล้วก็ไตลันอ้าวระวังนะครับธงเหลืองครับกรรมการธงเหลืองหน่อยครับ ธงเหลืองหน่อยครับธงเหลืองหน่อยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนักแข่งลุกขึ้นได้ครับ ธงธงเหลืองไม่ลุก เออไม่เป็นไรครับนักแข่งลุกขึ้นแล้วครับ โอ้ยมาบักแห้งหนึ่งลืมใส่เกียร์เพิ่นว่าหัวทิ่มเลย อันดับที่หนึ่งยังเป็นกระต่ายน้อยกุดจุม ตามมาด้วยตั้มลันลาเบอร์แปดร้อยครับ แล้วก็เจ้าปิงนะครับหมายเลขที่สอง อ้ายกับน้อง ล้านลากินตูบุรีรัมย์ปือ โอ้ยเดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับชาตรีหงทองฮะ เบอร์อะไร เบอร์สี่ เบอร์สี่ลืมเปิดน้ำมัน เออ สำหรับหางบัตรนะครับท่านที่มีหางบัตรนะครับเก็บไว้ให้ดีๆนะครับเราจะแจกผ้าห่มนวมเสื้อกันหนาวแล้วก็ที่นอนปิ๊กๆนะครับ อย่าหยุมถิ่มเด้อหางบัตร บอกจะให้ หมายเลขหนึ่งตามมาด้วยปั๊มลันลา แล้วก็ปิงลันลาไอ้น้องครับสองคนนี่ ชาลีลันลาอ๋อวอแมนเลย ชาลีหงทองบุรีรัมย์เปอร์นะครับ ตามมาด้วยหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าครับ อนุชานะครับ แล้วก็หมายเลขสองนะครับ วี ไอ พี สามสิบห้าปีนะครับเข้าเกตสตาร์ทเลยนะครับ โอ้โห ครับคักคึกคัก เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับสำหรับ วี ไอ พี สามสิบห้าปีนะครับ สามสิบห้าปีนี่ยังถือว่าไม่แก่นะครับยังมีไฟอยู่นะครับ
ตาเบรกใส่ ตาเบรกใส่
กี่รอบแล้วครับ เหลืออีกสองรอบ หวานที่โดนเนี่ยหกรอบ <laughs> ปั๊มละลาติดเข้ามาแล้ว กระต่ายน้อยจะหนีได้หรือไม่สองรอบสุดท้าย ปั๊มละลามาแล้ว ไอ้ตายเอ้ยมันมาแล้วมึงเอ้ย มองหลังอีกเอา นำดีนะครับ ชาตรีหงทองบุรีรัมย์ หมายเลขสองเครื่องดับไปแล้วครับ เอาเอา โอ้ย ใกล้เข้ามาแล้วครับ กระต่ายน้อยทำอะไรอยู่ หนึ่งสองสามตีเข้ามาแล้ว ปั๊มลันลาปิงลันลา เอาแล้วเอาแล้วไปร้อยสองสองปั๊มไปไปครับเอาเอา โอ้ยหนึ่งสองสามพอดีเลย